นี่คือโหมดใหม่นะทุกคน ซึ่งโหมดนี้คือเราเกิดมาพร้อมกับพลั่วอันหนึ่งนะทุกคน เป็นคนไร้อาชีพนะทุกคน มันใช้อาชีพในโหมดนี้ไม่ได้นะ โอเค โอเค เพื่อนปิดนะ มาดูกันทุกคนว่าผมจะรอดไปได้หรือเปล่านะ โอเคเพื่อน แวะแค่หมู่บ้านกับที่สำคัญก็พอนะทุกคน มันมีตัวที่ติดไฟนะครับ คือสิ่งมีชีวิตตัวไหนที่โดนฝนนี้ทุกคน มันมีโอกาสที่จะติดไฟนะครับ หมู่บ้านนะครับ ซึ่งมีซอมบี้ติดไฟโคตรเยอะเลยทุกคน ไอชิบหาย เรากำลังจะซวยกันหมด ต้องกดแช่แล้วตีนะทุกคน มันจะตีแรงมากนะครับ 2 ทีตุย นี่ไงตาย โอเค ตุย 21623 นะครับ อุ้ย อย่าเพื่อน อย่า <coughs> โอเคเพื่อน 3 โอเค เข้าไปโดนะเพื่อน อ๋อ ชิบหายแล้ว ผมว่าไปดีกว่านะครับ บ๊ายบายนะ อันตรายมากเลยนะทุกคน เอาของมาขายเราน่าจะพอซื้อปืนได้ทุกคน โอ้ มีซอมบี้มันมาแล้วนะ มันโดนนายอำเภอยิงนะ โอเค ไปต่อเพื่อน มีม้าติดไฟด้วยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราต้องแวะบ้านสักหลังนะเชื้อเพลิงมันจะหมดนะเพื่อน คือเราขุดถ่านได้ไหม โอ้ เดี๋ยวนะ เจอแลบนะครับ เราจะล่อซอมบี้มาที่รถทุกคน แล้วก็จัดการมันซะ น่าจะไหวอยู่เพื่อน ใส่เข้าไปให้ครบทุกคน เอามาใส่เลยเพื่อน เนี่ย รันวิ่ง วิ่งไปที่รถเพื่อน ถ้าไม่อยากตายนะ อยู่ในรถดีกว่าทุกคน นายขึ้นมาถ้าไม่อยากตาย <laughs> กระสุนเราไม่พอทุกคน ไม่ใช่อะไร กระสุนน้อยมาก โอ้ เพื่อนตายทุกคน <laughs> เยอะมากทุกคน โอเค ปลุกเพื่อนนะครับ โอ้ ไม่นะ เพื่อนโดนลุม โอเค <laughs> มืดแล้วทุกคน ตัวนี้มันเป็นอมตะทุกคนดูนะ ยิงมันก็ไม่ตายนะ ตามจริงไม่ต้องตีก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวตอนเช้ามันก็หายไปเองนะ โอเค ไปเก็บของนะ ไอ้ปืนเนี้ยมาผมก็อุ่นใจนะ โอ้โห เชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยทุกคนเนี่ย แค่นี้เราก็สามารถเคลียร์เจ้าหมู่บ้านได้แบบสบายใจนะทุกคน หมู่บ้านใหญ่โต <laughs> โอเค แวะนะครับ 43361 นะเพื่อน ไม่มีแบงค์แดงด้วยเพื่อน สองตัวเองนี่หว่าเพื่อน โอเค มืดแล้วยังหารหัสไม่ได้ รหัสอยู่ไหนวะ กระสุนปืนก็หมดแล้วทุกคน อันนี้ชิบหายของจริง เรานอนจะตาย กระสุนไม่เหลือแล้ว โห พี่บ้าเอ้ย เดี๋ยวผมขอไปเอา สวยเพื่อน อู้ ฆ่ามันก่อนนะครับ ตายไปซะ โอเค แค่นี้เราก็ไปได้แบบยาวๆทุกคน โคตรทุลักทุเลนะเพื่อน แต่เราก็ผ่านไปได้ว่ะถึงป้อมแล้วทุกคน 20,000 เมตรนะครับ อู้มืดพอดีนะ ของสำคัญนะเนี่ย ไม่มีชีวิตชิบหายนะ กระสุนหมดเนี่ย มุ่งหน้าสู่ 30,000 เมตรทุกคน ไม่ต้องแวะพักนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน เจอเหมืองว่ะ ไม่ดีกว่านะ เหมืองขอผ่านนะเพื่อน เพราะว่าไม่ไหวว่ะ โอ้คาวบอย มันมืดแล้วโคตรน่ากลัว 30,000 เมตรนะครับ โอ้โห ความร่ำรวยนี่มันต่างจากตอนแรกๆมาก ก่อมันจะเป็นมากกว่าทุกคน โอเค เอาก่อไปนะ พร้อมแล้วก็ไปต่อทุกคน โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> เดินทางแบบยาวๆนะครับ หมู่บ้านไม่จำเป็นต้องหยุดมั้ง ออกมาปุ๊บเจอหมู่บ้านปั๊บ นี่มันต้องการให้ผมแวะใช่ไหมเนี่ย โอ้ ข้างหน้ามีคาวบอยนะครับ ยิงมาเลยพวกคาวบอยโง่ ยิงไม่เข้าหรอกนะเว้ย โอ้ เดี๋ยวนะ เจอปราสาทแวมไพร์ทุกคน น่าโดนนะเพื่อน ใช่ไหม นี่มันจะเสี่ยงนิดนึงนะ โอเค โอเค โดดขึ้นไปนะครับ คือเราต้องขึ้นมาเหยียบที่คบเพลิงนะทุกคน เพื่อนระวังด้วย เพื่อน รอแป๊บหนึ่งนะ โห นั่นไงมาแล้ว โอเค มันจะมาเพิ่มไหมนะ GG นะ โดให้หมดครับ เก็บศพมันไม่ขายนะครับ เดี๋ยวนะ ว่าแต่ฝนมันหยุดตอนไหนครับเนี่ย อุ้ยมืดแล้ว เพื่อนนั่งข้างหน้าเลยนะ ตำแหน่งท่านประธานนะเอาของไปขายก่อนนะเพื่อน คือไม่ต้องพักก็ได้นะทุกคน มีทั้งเกราะทั้งหมวกนะครับ แล้วก็ซื้อถ่านเยอะๆนะครับ ประจำตำแหน่งนะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่ค่ายทหารทุกคนที่ยังไม่ได้บุกนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวแวะนิดนึงก็ได้ทุกคน เพื่อนนั่งสบายเกิน ไม่ได้ขับรถไฟด้วยประเด็นนะเพื่อน เพื่อนตายกี่รอบแล้ววันนี้ <laughs> กี่รอบไม่สำคัญนะ ขอแค่มีคนชุบก็พอนะ อุ้ย 50,000 แบบชิวๆทุกคน เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนนะ แล้วก็ไปกันต่อเลยนะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน มันมีป้อมตรงนี้นะ โอเค คือเราต้องขึ้นไปนะ ขึ้นไปดีกว่าทุกคน มันวิ่งมาแล้วนะ โอ้ ดีที่มันขึ้นไม่ได้เลยทุกคน โอ้เดี๋ยวนะ เพื่อนตุย โอ้โหเดี๋ยว โอเคชุบนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ ข้างนอกเพียบเลยทุกคน โอ้โห ตายหมดนะ เอาไปเปิดนะเพื่อน โอเค แบ่งกันด้วยเด้อ เพื่อนเอาไปขายนะทุกคนตัวนี้ มุ่งหน้าสู่ 80,000 นะทุกคน ไม่เหลือที่ต้องแวะแล้วนะครับ โอ้มืดแล้วทุกคน นี่มันมีคืนเดียวนะครับ มีแค่คืนซอมบี้นะทุกคน แล้วก็หมู่บ้านไม่สนใจหรอกนะเว้ย ถึง 60,000 แล้วนะครับ เบรกนะทุกคน พร้อมนะครับ เราใกล้จะทำภารกิจสำเร็จแล้วทุกคน มีซอมบี้โง่อยู่ข้างหน้านะครับ เหยียบไปเลยเพื่อน เอาจริงไม่ต้องใช้รถไฟหุ้มเกราะก็ได้นะครับ แค่มีกระดาษ 2 แผ่นนี่เพื่อน กระดาษ OP เหมือนเดิมนะครับ ถึงมันจะโดนกระสุนเจาะได้ก็ตามทีเถอะนะ 70,000 แล้วโว้ย แป๊บเดียวนะทุกคน เดี๋ยวแวะเติมเชื้อเพลิงก่อนนะเพื่อน กว่าจะถึงมันน่าจะค่ำพอดีนะครับ ใช่ไหม โอ้หมู่บ้านด้วย ซอมบี้ไฟลุกเพียบเลยนะครับ มืดพอดีนะทุกคน โอ้โห ม้าถูกไฟเผานะเพื่อน อุ้ยไม่ใช่ม้าดิ มันเป็นฝูงคาวบอยเลยนะครับ ถึงป้อมแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาให้ชัวร์นะครับ โอเคไปเลยเพื่อน ตามแผนนะทุกคน เพื่อนพุ่งชนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลงนะทุกคน อุ้ย เพื่อนตาย เดี๋ยว ได้ดูเพื่อนเราดิ ตุยแล้วยังยิงได้นะ โคตรเถื่อน ดูดิครับ ตายแล้วยิงได้นะ อะไรกันครับเนี่ย โดตางก่อน โดตางก่อน ใจเย็นนะเพื่อน โอเคทุกคน โอ้บอสมาแล้ว โอ้เกือบนะครับ เพื่อนเราไปจะตาย ไม่นะ เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่เพื่อนนะครับ จัดการไปเพื่อน โอ้ย เอาวะ เนี่ย ยิงช่วยยิงช่วยนะครับ แค่นี้เราก็ผ่านแล้วนะครับ เอาน้ำมนต์ไปเพื่อน ในรถไฟก็ที่ที่ปลอดภัยที่สุดทุกคน แต่เราจะไต่สะพานข้ามไปนะครับ ข้ามไป 80,000 เมตรทุกคน เอาวะ โอ้ซอมบี้มาเพียบทุกคน อุ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห เกิดบนฟ้าแบบนี้ก็ได้เลยเพื่อน โอเค ผมจะข้ามไปนะครับ 80,000 เพื่อน โอเค